ไป ไป ต่อเลย ด้านช่วยหน่อย เออ
โอบ โอบ วิ่งไปทางโน้น โอบ โอบ วิ่งขึ้นเร็วๆ โอบ โอบ โอบเรียก โอบ ไตตันอยู่ทางนี้แล้ว โอบต้องอยู่ทางโน้นลูก โอบ โอบเรียก เอ้า โอบ โอบเรียกลูก โอบเข้ามาอีก
เรียกดิ เรียกดิ เห็นน้องไหม เห็นน้องไหม
โอบ
โอบมั่นใจเอาเลย โอบไม่ต้องกลัวลูก
มา เล่น นั่นแหละ สวย ได้เร็ว
เล่นครับเล่น
ได้เร็ว
โอบเรียก โอบเรียกด้วยลูก
ตัดไปพลิกไป
มาแล้วโอบนี่บอลโอบ
รับนั่นแหละ
เหลืองได้เหลืองได้
ไปเลย ชนะเลย
ดี ตัดเดินไปดิ
เล่นโอบตาเล่นโอบตาเล่น เยี่ยม
ไปเลยออกไปเลย
โอ้ ได้เปรียบได้เปรียบ
ตัดเร็ว ตัดเรียกเร็ว โอ้ยน้องมันน่ะ
โอ้ย
ระวังได้เปรียบได้เปรียบ
โอบโอบ โอบ
นั่นไม่นั่นตัดเดินไป
รู้นั่นโอ้ว่างอ่ะหันหน่อยสิ
โอบเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
ไปพาไป
โอบเรียกเรียก โอบ
เสียตามดิเสียตามดิ ตัดเร็วตัดพาไปตัดไปเร็ว โอ้โหสวย
สองคน
เติมไปดิตัดเติมไปดิโอ้
โอบ โอ้
ภูผาโอ้บ้าง
น้องเร็วเร็วน้อง
ก้มหน้ามันเห็นแต่บอล ออกครับเหลืองได้ภูผา หนูก้มหน้าหนูก็เห็นแต่พื้นหญ้ากับบอลหนูไม่เห็นเพื่อนหรอก
โอบลงมาเอาบอลลูกมันไกลเกินบางทีน่ะ
ตัดเร็วนั่นแหละ
สีขาวได้
ตัดไปรอดิตัดไปรอดิ ไปอีกไปอีก
โอบ
ไปอีก ตัดหนูวิ่งไปดิเกียร์ลูกเกียร์เกียร์ เอาทุ่มเลยทุ่มเลยทุ่มเลยตัดนั่นตัดนั่น
ขาวได้ ภูผาขยับหา
โอบโอบ
วิ่งไปรอดิ
มาทางนี้ลูก
ผามาเอาบอล
เฮ้ยระวังหัวไป
ขาวได้ทุ่มใส่เพื่อน
วิ่งไปรอดิตัดวิ่งไปอีก มาพี่มา มาเร็ว
เล่นลูกการเล่น
โอบ
ตัดไปตัดไป ไปดิ ตัดแทง ช้าไปแล้ว ออกบอลช้า ตันตามเลย
โอบวิ่งไปเอาลูกเร็ว
ตามไปดิ
โอบไปทางโน้นเร็ว
ใจเห็นโอบไหมโอบไหมนั่น
โอ้ฝั่งนี้สองคนอ่ะโอ้หนูจะหมุนคืนไปทำไม
ตันขึ้นไปดิตันขึ้นไปดิตันขึ้นไปดิ สวย
เล่นเล่นเล่น
ตันเติมไปตันเติมไป
ภูผาแยกออกหาพื้นที่หน่อยเพื่อนได้บอลขยับสิมายืนขวางทำไม ขยับสิ
ดี
ยืนเป็นเสาขวาง
ตันมาดิเพื่อนตันมาดิ
โอบเรียกลูกเร็ว
ที่หา
โอบโอบวิ่งไปทางโน้นโอบ
หน่อย
<coughs>
บอลเงยหน้า
เดี๋ยวตันไหมนะ
ให้หน่อย
ตัน
โอบเร็วๆ ลงมาเอาไม่เมาดินี่
ได้ได้
โอบวิ่งมาเอาดิลูก โอบต้องวิ่งมาเอาดิลูกบอลน่ะยืนอยู่พี่น้องส่งไม่ได้
เล่นเล่น
บางตัวลีที่สนนี่ บางนี่ปากกา
โอ้
ได้ปั๊มบอลปั๊มบอล ออกแล้วสีเหลืองสีเหลือง ได้ ฟาวลูก ต้องไปสุดเวลาทุ่มน่ะจะเข้ามาใกล้ทุ่มยากนะบอกเพื่อนนะ
ตันทุ่มตันทุ่ม
มาดิมาดิ
ตันทุ่มพี่โอ้นะ
ได้ไหมมา
โอบโอบ
มาบอลหน่อย
โอบมาเรียกเอานี่ลูก
ข้างหลังว่างไหมเอา เอ้ยหยอดบล็อกแล้ว
โอบวิ่งขึ้นเร็ว
หน้าหมุนบอลหมุนแนวบอลหน่อย
โอบ
เอาคอนเนอร์ ขยับออกหน่อยลูกขยับออกหน่อย เป่าปากแล้ว แดด
ไม่มีตัวเปลี่ยนเนาะ
ขยับมาอีกการขยับมาอีก
ใบพายอย่าแกล้งเพื่อนลูก
ไป
โอบโอ้ย
ขาทุ่มครับขาทุ่มขาทุ่ม โอ้หนูโยนไปก็ไม่มีน้องเล่นแน่ๆหนูเรียกเพื่อนมาต่อบอลใกล้ดีกว่าไปเอาบอลหน่อยโอบโอบไปเอาบอล เล่นได้เล่นได้เล่น
โอบลงไปเอาลูกลงไปเอา เรียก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 ลงมาเอาเร็วๆ
จ่ายใช่ไหมล่ะ
ดักไว้
ไอโอจ่ายบอลไม่ตรงประตูเลย
รับหลัง มาเอาโอ้มาเอาน้องเร็ว สวยมากยิงเลย โอบ
เร็วไปเร็ว
โอบเรียก โอบเรียกลูก
เครื่องมันร้อนเนี่ย
เอาร่มไหมเพราะว่า
ไปไปไปลูกไป ใจโอ้ย
เพราะว่าเครื่องมันร้อนมันโดนแดด
ใช่เครื่องมันร้อน เก็บไว้ก่อน
ไม่เป็นไรครับพี่ปุ้ย
เอาพัก
โอ้ย ไปเลยไปเลยไป
เล่นเล่น
โอบลงไปเอาอีกลูก โอบ
เติมเน็ตเติมเน็ตเติมเน็ตไป
โอบโอบ
เน็ตเติมไปเน็ตเติมไป
โอบลงไปเอา
เน็ตดิเน็ตดิ
ใจ
โอ้ย
ไล่บอลเลยลูกไล่บอลเลย
โอบขึ้น
เยี่ยมอ้าว เนี่ยไม่โดนบอลนะเมื่อกี้เราปั๊มตรงนั้นหาโทษกัน
ไป เน็ตเหรอเน็ตได้เน็ตได้สายน่ะส่องเลยส่องเลย
เล่นเลยเล่นเลย
ยิงยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง
เล่นเลยครับ ไปตั้งเข้าบอลหน่อย
ตัดไป
ภูผาทำไมไม่เข้าอ่ะยืนเฉยยืนดูเหรอ เน็ตเน็ตหายใจลึกๆลูกเวลาเล่นบอลหายใจลึกๆตาเล่นตาเล่นเยี่ยม เยี่ยม ระวังลูกระวังไม่เป็นไรไม่เป็นไร